เรื่องเกาต์เรามีคำตอบ เกาต์เกิดจากการที่มีระดับกรดยูริกในเลือดสูง และร่างกายไม่สามารถขับออกไปได้ทัน โดยปกติแล้วกรดยูริกเกิดขึ้นจากร่างกายตามปกติและเกิดจากการรับประทานอาหารที่มีพิวรีนสูงเข้าไป แต่ร่างกายที่ปกติไตสามารถขับกรดยูริกออกมาได้ทางปัสสาวะ ก็จะเกิดความสมดุลของระดับกรดยูริกในร่างกาย หากร่างกายมีระดับกรดยูริกในเลือดมากกว่า 6.8 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร เป็นระยะเวลานาน ก็อาจทำให้กรดยูริกตกตะกอนเป็นผลึกยูเรตและไปสะสมอยู่บริเวณเนื้อเยื่อ ตามข้อ ภายในข้อ และที่ไตได้ เมื่อผลึกยูเรตสะสมมากเข้า ก็จะทำให้เกิดการอักเสบในข้อนั้นๆ นี่คือที่มาของเกาต์นั่นเอง เกาต์พบได้มากในผู้ชายอายุ 40 ปีขึ้นไป และในหญิงวัยหมดประจำเดือน หากไม่ได้รับการรักษาที่ถูกต้อง อาจพิการทางข้อ ใช้ข้อนั้นไม่ได้อีก หรืออาจส่งผลให้ไตวายเรื้อรัง และต้องฟอกไตไปต